รีวิว One Piece Asia Tour Thailand แบบไม่อวย มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีดูให้จบนะ งานจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 มาถึงคุณแฟนก็รีบมาซื้อตั๋วก่อนเลย และเราก็จะได้ของที่ระลึกเป็นตั๋วโฮโลแกรมคนละ 1 อันเป็นแบบสุ่มนะ เข้างานมาห้องแรกก็จะเจอกับราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ ซึ่งแฟนเราอะอินมาก คุยกับหุ่นไปอีก
เฮโรเจอร์สมบัติอย่างเดียวของแก อยู่ที่ไหน ที่เรียกว่าวันพีซอ่ะสมบัติของฉันน่ะเหรอ หาเอาสิฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
มาต่อที่ห้องที่ 2 ก็จะเป็นป้ายไฟของพวกกลุ่มหมวกฟาง ถ่ายคู่ด้วยนี่ย้อนแสงสุดๆ ห้องที่ 3 ก็จะเป็นโต๊ะดูแผนที่แล้วก็ป้ายค่าหัวของแต่ละตัว ห้องที่ 4 ก็จะเป็นห้องโล่งๆที่มีทีวีจอยักษ์แล้วก็ตัดบางฉากในอนิเมะมาให้เราดู ห้องที่ 5 น้องราบูน่ารักมาก ห้องที่ 6 จะเป็นฉาก standee ให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้ ย้ำว่าเป็น standee นะ มีแต่ภาพด้านหลังข้างหน้าก็คือทุกตัวขาวโบ๊ะ ห้องที่ 7 เป็นเกาะแห่งท้องฟ้าโล่งจนน่าตกใจ ห้องที่ 8 เกมแรกเลย ให้เลียนแบบท่าทางของกลุ่มหมวกฟาง คะแนนในแต่ละเกมจะเอามาสะสม คนที่คะแนนสูงสุดในแต่ละอาทิตย์ก็จะมีของรางวัลพิเศษให้ ซึ่งท้ายคลิปเราจะบอกว่าทำยังไงให้ได้คะแนนสูงๆ ห้องที่ 9 เกมยิงหนังสติ๊กของโซเงคิง เกมนี้เราเคยเล่นที่ญี่ปุ่นสนุกมาก แต่ที่ไทยคือให้กระสอบทรายไว้ยิงแค่ 3 ถุงแล้วก็จบเลย ยังไม่ทันสนุกก็จบลงแล้ว ถ้าใครอยากดูเทียบกับของญี่ปุ่นเม้นต์มานะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดู แฟนเราเล่นเกมนี้ชนะด้วยนะที่ญี่ปุ่น ห้องที่ 10 เป็นฉากอำลาแมรี่ ต้องยอมรับว่าเอฟเฟกต์น้ำมาสวยนะ ห้องที่ 11 คุกอิมเพรดาว เรากำลังมาช่วยเอสด้วยการส่งโอเลี้ยง โห คุณพี่ ช่องกว้างขนาดนี้ทำไมคุณพี่ไม่มุดหนีมาคะ นี่ดูแฟนน้องเป็นตัวอย่าง ต่อมาห้องที่ 12 ห้องเนี้ยใหญ่มาก เหมาะแล้วที่จะเป็นฉากสงคราม แต่หุ่นจริงๆอะมีแค่เอสกับลูฟี่แค่นั้นเองนะ นอกนั้นอะเป็นป้ายหมดเลย เราสเกลเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ1ต่อ1ไหม ถ้าแบบ1ต่อ1เนี่ยเราสูงแค่เป้าหนวดขาวเองอะเราว่าที่งานเนี้ยหุ่นจริงๆอะน้อยไปหน่อย ส่วนมากจะเป็นป้ายแล้วก็เป็นรูปภาพซะมากกว่า ซึ่งเราก็แอบ fail นิดๆพอรู้สึกว่าถ้าเป็นหุ่นเนี่ยมันจะได้ความสมจริงมากขึ้น ต่อมาห้องที่ 13 จะเป็นหลุมศพของเอสแล้วก็หนวดขาว ดูแฟนเราสิ มันอินอีกแล้ว ห้องที่ 14 จะเป็นเกาะเงือกฮิราโฮชิตัวโตๆสวยมากเลย ห้องนี้ก็จะมีเกมยิงเรือให้เล่นด้วยนะ ซึ่งก็เล่นในมือถือของเรานั่นแหละ ห้องที่ 15 จะเป็นโซนพังฮาซา ต่อมาห้องที่ 16 ก็จะเป็นโซนเดรสโรซาซึ่งห้องนี้สวยนะ เราชอบมากเลย หุ่นโดฟามิงโกสวยมาก ห้องนี้ก็จะมีเกมยิงปลาให้เล่น เล่นในมือถืออีกนั่นแหละ ห้องที่ 17 เกาะโฮเค้กของบิ๊กมัมห้องนี้มีกิจกรรมให้ระบายสีเค้ก ตอนแรกที่ไปเล่นนะก็คิดว่าจะได้คะแนน แต่ห้องนี้ไม่มีคะแนนให้นะ ห้องที่ 18 ฉากมิติกระจกที่ลูฟี่สู้กับคาตาคุริสวยมากนะ รายละเอียดดีมากเลย แล้วก็ห้องนี้มีเกมให้เล่นอีกเช่นกัน ห้องที่ 19 หมู่บ้านวาโนะคุนิ มีหุ่นลอ ลูฟี่ แล้วก็ยาโมโตะ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะได้เข้ากลุ่มหมวกฟางหรือเปล่านาะแล้วก็จะบอกเคล็ดลับที่จะได้คะแนนสูงๆ เพื่อจะได้ของรางวัลนะ ก็คือแกต้องมีเงินเล่นเกมในหมู่บ้านวาโนะคุนิเว้ย ซึ่งมันเป็นเกมเสียตังค์ ถ้าแกไม่ยอมซื้อเล่นและเล่นแต่เกมฟรีไม่มีทางที่จะได้คะแนนสูงจ้า สรุปก็คือต้องมีเงิน ห้องที่ 20 จะเป็นโมเดลฉากต่อสู้ที่ใหญ่อลังการมาก มีฉากต่อสู้หลายคู่มากๆ แต่อยากให้เขาเปิดไฟสว่างกว่านี้ คือมันมืดไป มันมองรายละเอียดไม่ค่อยจะเห็นเลย ห้องที่ 21 ลูฟี่เกียร์ 5 ตัวยักษ์ใหญ่มากๆทุกคน สุดท้ายบริเวณทางออกจะเป็นรูปภาพจัดแสดงฉากสำคัญต่างๆ ในเรื่อง One Piece นะคะ ซึ่งเราก็ไปสะดุดอยู่ตรงท่าไม้ตายของโซโรนั่นเองว่าสรุปมันอ่านว่ายังไง
เสริมด้วยเกาะวิชาลับสามดาบ สหัสสตีสมัตสหัสสมาสมาสมาสโนสมาสโลกนาถ สาธุ
สาธุ สหัสโลกธาตุ
อันนี้คืออ่านยังไงนะ สหัส
สมา
สหัสสมหาสหสโลกธาตุ
ทำไมมาสะมาจากไหน
อันนี้ได้สหัสสตรีสหัสสม
สมอะไรสะ
ไม่ได้สมะ
เออ
สมหาสหะ
น่าเดินได้อยู่นะ ต้องเป็นสหัสสตรี สหัส สมหาสหโลกะ ธาตุธาตุ
ธาตุ
ออกมาจากงานแล้วก็จะเจอคาเฟ่ของซันจิ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดของวันนี้เลย เพราะว่าอาหารอร่อยมาก มีไก่ห่อไข่ต้มที่เป็นเมนูของลูฟี่ แล้วก็มีเบอร์เกอร์เนื้อที่เป็นเมนูโปรดของแฟรงค์ ซึ่งไอตัวเบอร์เกอร์เนื้อเนี้ยอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยโคตรๆเนื้อหอมมาก คือคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากแก คือห้ามพลาด ห้ามพลาดเบอร์เกอร์เนื้อของแฟรงกี้เด็ดขาด ส่วนแก้วน้ำนี้จะเป็นแก้ว Limited Edition มีเพียงแค่ 2,500 ใบ เพราะว่ามันจะมีของสะสมอยู่ใต้แก้วเอาไปสุ่มกันดูนะว่าจะได้ตัวไหน สำหรับงานนิทรรศการ One Piece ในครั้งนี้นะคะสำหรับชนคิดว่ายังจัดไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แล้วมันก็เล็กมากๆเลย คือเดินแป๊บเดียวก็จบแล้ว แล้วแต่ก็สนับสนุนต่อไป เพราะว่าเผื่อจะได้มาจัดที่ประเทศไทยบ่อยๆ แล้วเผื่ออนาคตจะดีได้มากกว่านี้นะคะ